ที่เดิมแต่ไม่มุกเดิมที่เดิมแต่ไม่มุกเดิม
ภาคว่าให้ภาควะ
พามันไปแซ่ครับ
โอ้ยพี่ใส่ดิ มันที่นี่มันที่ไหนที่นี่มันที่ไหน
ถูกแล้ว
เสาเล่นซะ
ฉันรักเธอ
เดี๋ยว เดี๋ยวแค่ยังครับเนี่ย อยู่หน้าทางขึ้นน้ำตกนะครับ อาจจะมา นั่นเห็นไหมไม่โดนถ่วงเอง
สุดก็เหรอเนี่ย
บ่ได้เซ็นมาครับ บ้องข้าวหลามอันบังใหญ่
จกถุงเอาอุปกรณ์การ
ตามสบายเลย
ดังเปี้ย
ยิ้มให้ยอด
ต้มอย่างนี้นะเหนียงเต็มเลย
professional มาก
อะไรเนี่ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ที่เราเขาก็พากันถ่ายรูปกันอย่างขมักเขม้นสนุกสนานกันเลยทีเดียว
มันชงกาแฟเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยสิบ่ได้ ไอก็
ทั้งดีทั้งบ้าทั้งบอ
ใส่หลอดไม่ได้ใส่หลอด
นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในช่องบาวน้องค่าย
ขอบคุณครับผม
เราเดินทางมา แล้วพูดว่าอีกเชื่อไตไอ้กิโมจิ